เตยออกกูบอยด้านหน้าเวที รูปหล่อแบบนี้มีเมียหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แรกเห็นใจแต่ละรู้แรกเห็นใจแต่ละรู้หลงรักมาตัวเมื่อเจอแฟนเขาคุณพี่หล่อดีไม่เบาคุณพี่หล่อดีไม่เบาจับเป็นแฟนกันแล้วน้องก็ไม่เบาเพียงข้างสตาหัวใจระทวน สอนรักปักลงกลางใจสอนรักปักลงกลางใจหากห้ามไม่ไหวแล้วหัวใจเจ้าเอ๋ยคุณพี่อย่าทำใจเมื่อเอ๋ยคุณพี่อย่าทำใจเมื่ออยากรู้จังแล้วละว่าใจอย่างว่ามีคนเคียงข้างยามนอนหรือยังมีคนเคียงข้างยามนอนหรือยัง มีหวังมาน้อนออายมีหวังมาน้อคุณพี่ท่านมีตีคิวมาเนี่ยเย็นใจลอยหน้าเบิดแช่แล้วมาแช่ลอยแช่แน่แช่แน่คงแย่แต่แม่นพี่มาอย่าเขินไปเลยพี่จ๋าอย่าเขินไปเลยพี่จ๋าหรือมีพัญญานั้นขออยู่นะแม่โสดโปรดจงเปิดทางแม่โสดโปรดจงเปิดทางสี่ห้องจะนางขออยู่ให้พี่ให้พี่ฟรีไม่เอาหรือไงให้พี่ฟรีไม่เอาหรือไง สนใจมาเด้อเด้ออายสนใจมาเด้อเด้ออายหัวใจยกให้เลยพี่อีหลีขันใจพี่แน่มาแม่ยาอยู่ใช้เบาถ้าเลยยากเย็นไว้ไหลบอกก็ตายดอกของสนีขอเป็นแฟนฟรีบ่เอาบ่ขอเป็นแฟนฟรีบ่เอาบ่เอาบ่เอาบ่ บ่เอา บ่ เอาอยู่บ่พี่น้องเอาสาวมาลำเป็นแฟนฟรีๆเอาบ่ ยังโสดนะคะยังโสดโสดสินสอดหัวน้องกับบ่มีโสดน้อยใจเสมอน้อยกลางกองกาบกระบอกห่อทองหน่อยเตาอ่อนซ้อนเตาอ่อนซ้อน เอาบ่หลายดอกค่ะสินสอดเอาทองสองบาทกับเงินแสนหนึ่งก็พอ หาบอลสอดบอลซ้อนพวกคนจะเหนียวจะเข้าค่ะ ไอ้ว่ามีทองไอ้มีแต่ทานแล้ววะ ทานไม่ทาน สดสดจังหวัดเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมิตรหมอแคนแฟนหมอลำตัวนี้ฟังเพลงซาซาสักวันนะคะจะเพลงสองเพลงจะสลับสับเปลี่ยนศิลปินไฟไส้เป็นสามต่อนะคะอยู่ด้วยกันยาวๆกับวันนี้เจ้าภาพใจดีจ้างต่อถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ ต่อสุดๆได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องตัวไรตัวนี้กับบ่ได้นะเมื่อเมื่อลำสิตายก่อนนะคะ เขาว่าท่านได้กินยังหิวเขาเราก็หิวจะสิกินยังก่อนละวันหิวเขาหิวเราและหิวนอนตอนนี้ จ้า เฮ็ดจังไหนเนาะต้องบอกเรามันคนสวยอะเนาะ ไอเรามันก็สวยซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นนักดนตรีเลย สุดต่อเวลาสุปรึกษากูละไปเลยว่ะ อ่ะน้องไม่ได้ต้องการอีหยังค่ะ น้องไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากแบงค์ร้อยแบงค์เทา
คือจังว่าต้องการทองสองบาทกับเงินสินสอดแสนหนึ่งอยู่
เออ แต่บันไดก็ดี อาหารตั้งกีเดนกินเหล้าทาสักวันพี่น้องจงได้ฟังเพลงซาซาสักวันจะเพลงสองเพลงนะคะ พักผ่อนน้ำหลังตัวเนาะ บ่มีรถ บ่มีบ้านบ่มีงานดีๆคือ พังบ่เคยถึงความฝันเอิ้นไปกินเขาน้ำสักวัน คำอายเว้า เอามาอ้างเพื่อหาทางย่างปล่อยมือกัน อายหูบ่ว่าความคิดนั้น ใจน้องบ่เคยมี หักคือหัก สู้ซอยกันบ่เคยย่านสักนาที ก่อนสิเว้าแนวนี้คือบ่ถามจาก คำน้องเคยเว้าบ่ ว่าน้องอยากมีชีวิตที่รู้อยู่แพงผู้ใดน้องมาเปลี่ยนแปลงชีวิตอายให้ถ้อยทางบ่มีกะสางบ่บังกะหาขอแค่มีอายอยู่นำมืออื่นสิเป็นจังใดก็ตามน้อง